สอง
จานสองนะครับพิกัดบ้านกวางนาง
เบิร์
เอ่อคันที่กินเนี่ยกัน ต้องเอาไส้ส่งขาสั่นมาได้มันฮ้อน
กลางแดดครับ อยู่ข้างวัดสุคนนั่นน่ะ หมูกรอบเน้นๆอ่าน่ะ
เนี่ยฮะ เขาไว้ย่างดีกว่านั้น
เออ
ข้าวบติดกัน
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
ข้าวเอาไว้คีบตะเกียบ
คำโอโอดู
เอออี คำเน้น
จานนี้สองคำเนี่ย
ๆโอ้ เนาะฮ้อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเติมหมูกัน อี หนึ่งสอง
ทรมาน
โอ้ย
เอา